เนี่ยสวยๆนะลูกค้ามาตั้งไกลหน่อยลูกค้าตั้งใจมากเลยหลงหน้าหลงหลัง เจอแต่มิจฉาชีพทักหาทุกคนก็ระวังด้วยนะคะ
ขอบคุณ
เขาจะส่งให้ถึงที่โลละ
โอ้ยจาก
99
มิจฉาชีพก็เยอะ
แต่ว่าต้องโอนก่อน
ประมาณนั้นแต่พี่รู้ไงพี่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาที่ร้าน
แต่ที่ร้านก็จะบอกทุกโพสเลยระวังมิจฉาชีพที่ร้านมีบัญชีเดียวธนาคารไทยพาณิชย์เลข 407-957-4080 นายอรุณตวนะ ชื่อเฮียเจ้าของร้านเลยแต่เวลาเจ้าของร้านไม่อยู่เราก็จะ แอบขายให้ลูกค้าสวยๆ
โอ้ ขอบคุณมากคุณยาย
อันนั้นแยกไว้หรือยังลูกเมื่อกี้ที่ลูกค้าเราโอนแยกไว้แล้วนะ
แยกไว้แล้วค่ะ
มารวมกัน
ปาดเรียนครึ่ง
ปาดแบบไหน
ปาดปาดครึ่งให้กินเลย
อ๋อบัตรครึ่งให้หน่อยได้ไหมคะ
ครึ่งแบบไหนครึ่งแบบนี้หรือครึ่งแบบนี้
ใช่ใช่ใช่ปาดแบบนั้น
ลูกค้าขอชิมหน้าร้านเลยทุกคน
อร่อย
อร่อยมากลูกค้ากดไลค์ให้ด้วยขอบคุณค่ะยกนิ้วให้เลย
คน อ่ะโทษนะคะ
เอามาตั้งอันเลยค่ะ
อ๋อมาทั้งอันเลยขอบพระคุณค่ะลูกค้า
ใช่ มันจะได้เหม็นทั้งรถ
จ้า
ไม่ได้เหม็นคนเดียว
กระซิบหน่อยเฮียหนวดไม่อยู่เดี๋ยวรถแหลกแจกแถมรีบมารีบมา อันนี้ยังไม่ได้สคริปต์ใช่ไหมลูก
ยังเลยค่ะ
โอ้ วันนี้ก็วันที่6 ธันวาคม 2567วันศุกร์ที่สดใสที่จอดรถสะดวกสบาย มาเรียกหน้าร้านได้ก็มานะทุกคนมาไม่ได้ก็ ถ้าแคปสั่งทางเพจร้านหรือโทรเบอร์ร้าน มีคนอยู่ในรถด้วยเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อเมื่อกี้เอาไป
ใช่
ให้คนในรถ
ใช่
นึกว่ามาคนเดียว
เขาจะได้ไม่เหม็นไง
จะได้ชิมก่อนใช่ไหมคะ
ใช่กินกินมันจะเหม็นด้วยกันไง ถ้าไม่กินจะเหม็น
<laughs> อย่างนี้ว่าใครไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
คนชอบอะไรก็ดีหมดเนาะ
แล้วเมื่อเช้าเห็นกำลังลงจากรถกัน
เมื่อกี้ยังบอกเบอร์ไม่เสร็จแอดมินเบอร์ร้าน 0810440231ลูก แอดมินแอดใจ
อันนี้ค่ะ สวยงามมากค่ะ ครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงลูกรอแป๊บนึงยายปอกทุเรียนอยู่
คุณน้
ส่งไปให้นะคะนะ
ล้าไหมคะแขนปอกทุกวัน
ไม่ล้าหรอกลูกค้าชินแล้วค่ะ
เออ
ช่วงนี้ยังน้อยนะถ้าหน้าทุเรียนจริงๆนะอู้ปอกสนุกสนาน
เออแล้วเห็นแล้วโอ้ย น่าล้าเนาะ
ค่ะ
ล้าแทนอ่ะ
วันไหนไม่มีลูกค้าน่ะล้า <laughs> เหนื่อยล้าเหนื่อยหัวอกหัวใจ
สวยงามมากค่ะลูกค้าก็ชิมแล้ว
สวยไหมแม่ค้าขอภาพนิ่งหน่อยนึงสองสาม
หนึ่งสองสามสวยค่ะ ไปที่ภูใหญ่ๆนี่เลยนะคะ
กันดารานะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ สวยมากใส่ถุงแล้วยังสวยสวยทะลุ
อืมอลังการมาก
สวยทะลุถุง
โอเคค่ะ
โอเคขอบพระคุณค่ะลูกค้า
เข้าแล้วค่ะ
มาไกลนะคะมาจากฉะเชิงเทรา
อุ้ยขอบคุณมากค่ะ
โอ้ย FC จากฉะเชิงเทราขอบคุณให้แม่ค้ารีวิวด้วยขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขับรถดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ อืม